สวัสดีค่ะ พบกับน้องมินนี่นะคะ วันนี้น้องมินนี่จะพามาชมเจ้าตัว Ranger 10 ประตูเกียร์ออโต้รุ่นนี้เป็นรุ่น XLS นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 924,000 บาท เดี๋ยววันนี้มินนี่พามาชมค่ะ รถรุ่นนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ เรามาชมด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะใส่ชุดของเจ้าตัววิเตอร์นะคะ พร้อมกับกระจังหน้านะคะ FORD ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ตรงที่ฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีคำว่า Ranger อะคริลิกสีดำด้านนะคะ ค่ะ แล้วเราไปชมด้านข้างกันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ลูกค้าจัดแบบเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้เท่ๆเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายดำเงานะคะ ขนาดขอบที่ 20 นะคะ ยางนะคะก็ขนาดที่ 275/5 R 20 นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาชมตรงนี้นะคะ เสริมหล่อให้กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ คือคิ้วกันศาสตร์นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเบ้ารองมือจับนะคะ ที่เสริมหล่อเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เรามาชมด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวครอบด้านท้ายนะคะ เป็น FORD ขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวอะคริลิกด้านหลังให้เราด้วยนะคะคำว่า Ranger เหมือนกันนะคะ แล้วก็ มาดูตรงไฟนะคะ มีตัวครอบไฟท้ายให้เราด้วยนะคะ เสริมหล่อด้วยนะคะ แล้วเราไปดูเลยค่ะ รอบคันลูกค้าเขาแต่งอะไรบ้าง เป็นไงบ้างคะชมรอบคันเจ้าตัว Ranger ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ตอนนี้มีแคมเปญนะคะราคาเต็มอยู่ที่ 924,000 บาท เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียงแค่ 799,000 บาท พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสามารถทักหาน้องมินนี่ได้ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ 0935408745 ค่ะ แล้วพบกันนะคะลูกค้า